กันเขาบอกว่า ความฉลาดในการแก้ปัญหาหรือ Adversity Quotient หรือ Adversity Intelligence น่ะในการแก้ปัญหาหรือความอึดของคนเราเนี่ยนะคะ professor ท่านก็บอกว่า คนที่คิดค้นอันนี้นะคะบอกว่าแบ่งคนออกไป3กลุ่ม กลุ่มแรกเรียกว่าคนไม่สู้หรือพวกยอมแพ้ หรือศัพท์อย่างนึงคือพวกล้มเหลว quitter เขาเปรียบเทียบเหมือนการขึ้นภูเขาเนาะแปลว่าอะไรคะไปแค่ภูเขาอะแค่ตีนเขาเนาะภาษาง่ายๆของเรา เห็นยอดเขาอะไม่เอาแล้วเลิกแล้ว no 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 I cannot do it กลับบ้านเถิด ประมาณนี้โอเคไหมนี่คือกลุ่มแรกมันพี่ว่าก็มั่นใจว่าคนที่มาเข้าคอร์สฝึกฝืนสู่มันไม่ใช่กลุ่มนี้แน่นอน แต่เราจะเห็นคนรอบๆตัวเรามีแบบนี้เยอะถูกไหมชวนไปนู้นไม่เอาทำไม่ได้หรอกทำไม่เป็นไม่ไป กลุ่มที่สองเขาเรียกว่าพวกล้มเลิกหรือชื่อเป็นทางการนักตั้งแคมป์หรือนักพักแรมค่ะ camper แปลว่าอะไรคะคนนี้ไปเนาะเพื่อนไม่ไปไม่เป็นไรฉันก็ไปต่อไปต่อแล้วก็คือโอ้โหทิวทัศน์สวยงามสบายมากเลยดีใจดีใจมาถึงนี่แหละพักเถอะพักเถอะมาตั้งแคมป์กันเถอะแล้วก็เคาะฟรีไปเลย ไม่เอาแล้วไม่ไปต่อมองมาถึงยอดเขาเฮ้ยใครจะไปก็ไปเถอะฉันพอแค่ตรงนี้แหละฉัน happy แล้วเนี่ยนะคะกลุ่มที่สองก็มีคนรอบๆตัวเรามีไหมคะ ทำทำไปหน่อยเลิกหรือเทียบตัวอย่างกับคอร์สที่วาเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยวันนี้คนสองคนไม่เอามาพอแล้ว ทำมาได้เยอะแล้วนี่คราวที่แล้วก็เพิ่งไปทำมาเกือบ20คน เฮ้ยฉันจะชิวๆแล้วฉันไม่ทำต่อไม่ใช่นะพี่ว่าก็จะเป็นพวกล้มลุก ล้มลุกแปลว่าอะไรคะล้มแล้วก็ลุกขึ้นมา เพราะอะไรเรามองเห็นว่ายอดเขาเนี่ยมันคือเป้าหมายของเรามันคือความสำเร็จพวกนี้เขาจะเป็นพวกไต่เขาหรือเป็นนักต่อสู้หรือเรียกว่า climber เขาไปถึงยอดเขาเขาก็ yes ฉันทำได้แล้วก็ปักธงประกาศชัยชนะ มันเป็นชัยชนะของตัวเองพี่วาก็เชื่อว่าคอร์สที่เริ่มทำตั้งแต่เนี้ยค่ะพอมาอ่านหนังสือเล่มนี้เฮ้ยแล้วเขาก็บอกเทียบภูเขาเฮ้ยมันตรงกับที่เราใช้ สัญลักษณ์แทนคอร์สฝึกฝืนสู่ฝึกฝนอันนี้ก็คิดเองเนาะวันหนึ่งนั่งรถกลับบ้านก่อนที่จะคิดคอร์สเนี่ยจำได้ว่าวันที่14มิถุนา ทางนี้เขาก็ถามอาจารย์มีโปสเตอร์ไหม เราก็บอกว่าโปสเตอร์เหรอเอ้ยเกือบอาทิตย์เดียวจ้างเขาทำเดี๋ยวเราก็ไปแก้เขาอีกแล้วเราก็จะมาฝึกให้คนได้วาดภาพทำไมไม่วาดเองล่ะก็เอากระดานมาวาดเองแล้วก็ให้แนวคิดไงว่า มันเป็นการไต่เขาเลยอ่ะ ฝึกฝืนเนี่ยมันต้องฝึกเนี่ยตรงเนี้ยคำว่า dare เนาะ dare ก็คือกล้าก็คือช่วงนี้ค่ะคุณจะผ่านไหมคุณจะพ้นจาก ถอดวิญญาณนักล้มเหลวทิ้งได้ไหมถ้าคุณถอดวิญญาณทิ้งมาได้ตรงเนี้ย นี่ก็อันเดียวเดียวแล้วทูนี่ก็คือตรงนักตั้งแคมป์เนี่ยค่ะ ตั้งแคมป์เนาะ จะอยู่แค่ตรงนี้ไหม พี่ว่าก็ใช้สัญลักษณ์ตรงนี้จะอยู่แค่ตรงนี้ก็พักแค่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตัว2เนี่ยมันเหมือนกับจะหล่นหรือจะไปต่อเห็นไหมแล้วก็คำว่า draw คือไปต่อให้ทายกันคำว่า draw มาจากอะไร ชื่อนี้ก็ตั้งเองนะ dare to draw dare แปลว่ากล้า to ก็คือ to to นะ draw มาจากคำว่า draw ค่ะ D R A W เห็นไหมพยายามจะใช้สีส้มเพื่อสื่อ draw แปลว่าวันนี้เรามาวาดเนาะแล้วก็ ตัวนี้ก็พยายามจะทำสัญลักษณ์เป็นตัว T เนาะ T A L K talk แปลว่าพูดด้วย เราวาดอย่างเดียวแล้วเราไม่พูดไม่ได้มันตายถูกปะเราต้องพูดด้วยเนาะ อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตั้งชื่อฝึกฝืนสู่ฝึกฝนครั้งแรกก็23มิถุนา62พอมาอ่านหนังสือเล่มนี้เฮ้ยมัน concept เดียวกันเราไม่เคยอ่านมาก่อนเราก็ไม่เคยรู้จัก3คนนี้มาก่อนเลยแต่ทำไม เราเข้าใจอ่ะแล้วเราก็สื่อสารในแนวเดียวกับเขาได้นะเพราะฉะนั้นกลับมาตรงนี้พี่ว่าก็เลยยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่าหลักสูตรเรามาถูกทางด้วยการยืนยันจากหนังสือ3เล่มนี้แหละนะคะ เทคนิค การคิดเป็นภาพหนังสือแปลจากเมืองนอก นี้หนังสือของอาจารย์วิโรจน์ ตการวิจิตรปรับใจเยียวยากาย Mind Body Medicine นะแล้วก็ทางสู้สู่ชัยชนะ มันยิ่งทำให้มั่นใจเพราะฉะนั้นไปต่อแน่นอนค่ะสำหรับการเป็นนักไต่เขาของเรานะคะขอบคุณค่ะ